สวัสดีค่ะ Good afternoon นะคะ ตอนบ่ายแล้วนะคะ Good afternoon วันนี้นะคะแม่บ้านกะ อาทิตย์นี้แม่บ้านหยุดนะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หยุดเลย หยุดจนเลยคริสต์มาสไปแล้วนะคะ ไม่ไปทำงานละ วันนี้แม่บ้านสิเอามาเฮ็ด snack นะคะ เราจะมากิน snack กันนะคะ snack คืออีหยัง <laughs> แม่บ้านสิกินชีสนะคะ biscuit and cheese อาหารว่างกะเราก็ไม่กินเยอะนะคะ ก็จะมีดูนะคะ มาดูเราจะทำอะไร แม่บ้านก็สิเอา ชื่อว่าองุ่นเฮานี่มันกะมีแล้วนะคะองุ่นเรา องุ่น ถูกกันมากเลยนะคะ กับชีส คันบ่มีองุ่นเฮากินแอปเปิลก็ได้นะคะ แอปเปิลก็แทนองุ่นได้นะคะ แม่บ้านก็สิใส่ เดี๋ยว ไม้กับมีด เราจะเอา butter ไปด้วยนะคะ ติดใส่จานนิดหน่อยนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักบ่มักชีสแบบใดก็แล้วแต่นะคะ แต่แม่บ้านมัก soft cheese นำนะคะ soft cheese อุ๊บ ขยะ โรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตา เอาคุยเห็นหน้ากันกับแม่บ้านก่อน แล้วค่อยลงมาเบิงนะคะ ค่อยมาเบิงแล้วคุยกันก่อน <laughs> มาดูหน้ากันก่อนนะคะ แม่บ้านก็สิตักจักหน่อยนะคะ เอาช้อนตักมันค่อยบ่เกิดเชื้อราง่าย แม่บ้านมักกินนะคะ แบบชีสนะ ชอบกินชีสนะคะ ผู้อื่นเขาบ่มักอะ บางคนก็บ่มัก คนเอเชียนี่นะ ลางคนก็บ่มัก ลางคนก็มักคือกัน มันก็สิมีกลิ่นเฉพาะของมันล่ะ ชีสบางอันก็เหม็นเหม็น แต่ว่ามันก็อร่อยนะ แต่ว่ามันเหม็น อันนี้เป็น Wensleydale บ่ with cranberry แม่บ้านมักกินกับอันนี้นะคะ สิเป็นจั่งซี้ประมาณนี้นะ เฮาก็สิตัดชีสลงไปนะคะ อ้าว ถ้วยจานแม กองมาเนิ่นทึนถึงแล้วเร็ว แป๊บเดียว แป๊บเดียว จ่มจักหน่อยก่อน เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวเอาของเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เราก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ แม่บ้านสิมาเบิง เราก็จะมาทำการชิมกันนะคะ เอามาดู บัตเตอร์เรานะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็องุ่นเรานะคะ นี่นะคะ <laughs> ตอนแม่บ้านท้องเนาะ โอ้ย มักหลาย soft cheese แต่ว่าเขาก็บ่อยากให้กินดอก เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีแบบแบคทีเรียอิหยังซั้นจั่งซี้นะ could harm ว่าซั่น baby แต่ว่าก็บ่มีหยังดอก ตอนแรกแม่บ้านก็ว่า เอ๊ะ อัน soft cheese มันว่าจั่งใด soft cheese ฉันบ่เคยเห็นจักเทื่อ soft cheese ว่าซั่น บัดพออ่านเบิ่ง อ๋อ Philadelphia soft cheese นี่บ่ เขาเอิ้น soft cheese ว่าซั่น <laughs> สิว่าคือสิดื่มตะเว็นแท้ ตอนนี้บ่าย 2 แล้วนะคะ จิบได้ไม่เป็นไร ครับ ขาเจ็บเป็นจั่งใด ขาเจ็บ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แม่บ้านเดินได้สองขาแล้ว <laughs> ตะกี้เมื่อวานนี้เดินได้ขาเดียว ขาหนึ่งเหยียบพื้นบ่ได้ เจ็บแฮงหลาย บาดเฮา พอเฮาเดินแล้ว เฮาใส่น้ำหนักถิ่มตัวไปข้างหนึ่ง คือขาข้างขวาแม่บ้านเจ็บ ยามแม่บ้านเดินแม่บ้านก็ถิ่มตัวไปข้างซ้ายหลายกว่า มื้อนี้รู้ผลทันทีเลยนะคะ รู้ผลยังไง รู้ผลว่า พอมื้อนี้เดินได้สองขาปั๊บ มีความรู้สึกเจ็บหม่องข้อต่อ หม่องก้น หม่องสะโพก บ่แม่นสะโพกเด้ หม่องตูดนะ หม่องตรงก้นเฮาเลยเนี่ย เพราะว่าเฮาถิ่มน้ำหนักเข้าไป ขาข้างซ้ายแบกน้ำหนักเฮา โตเฮาหลายกว่าข้างขวา บ่สมดุลกันนะคะ ปรากฏว่าขนาดแค่มื้อเดียวนะ รู้ผลเลยมื้อรุ่นมา อันตรายมากเลย เขาก็นัดนะคะว่ามี physio ก็โทรมาวันที่ 29 ตอนแรกแม่บ้านกับเขาบอกว่า make appointment แม่บ้านก็เข้าใจว่า โอ้ ต้องไปเฮ็ด ต้องไปโรงพยาบาลซั่น เขาบอกว่าเขาสิโทรมาว่าซั่น physio นัดเวลาโทรมาวันที่ 29 ว่าซั่น 29 December ว่าซั่น ปาดติโท <laughs> ถ่าไปอีกเป็นอาทิตย์ แม่บ้านสิไปนั่งเบิ่งหนังแล้วนะคะ กับพ่อบ้าน ตอนนี้เวลาครอบครัวค่ะ และตอนเย็นได้หยังกิน ค่อยมาดูกันนะคะ อุ้ย I'm sorry, <laughs> messy a bit, but it's very nice cheese biscuit. It depend about what type of the cheese you like. Cheese.